เอาไหม
พริกเผาแก๊สอะ
เอาไหม
มากินซะกินข้าวเซ็ตที่ได้กะ
เอา
<laughs>
เร็ว
เออ
ไปล้างมือจริงๆนะคะ
เนี่ยตะกร้ากูว่าจะเอามาใส่เห็ด
อ๋อ ก็ไม่บอกเลยถือลงไป
ไปอีก
แม่แก๊สอะแกะดู
ไปทั้งนี้จะบอก
มึงห่อไข่ต้มกับลูกเดี๋ยวด้วยกูจะแก้กินด้วย
ล้างมือก่อน
<laughs> แม่พากันห่อข้าวมาเทแต่ว่ากินข้าวปลาเฮ็ดนะ อร่อย
มันมีมีดเจาะนม
มีดนั่นแล้วมีดเจ้าเฮ็ดมาเขียน
มีดนั่นเด้มีดหาเฮ็ดนั่นน่ะ
ที่หาเฮ็ดมันเนี่ยแกนมา
น่ากินแท้
พี่ว่ามันไม่กินเนี่ย
กินนะวะ
มาค่ะ
แล้วก่อนแต่เหอะ
พริกเผา เผามาสองกระปุกไง
แล้วทำไมฮกล่ะน่ะ
อันนี้ว่ามันละลายเหมียวเพราะว่าไอ้ใส่ตู้เย็น
ตอนรถมันก็วิ่งกระท่อนไปกระท่อนมาเนาะ
รถแม่กระแทกค่อยเดี๋ยวเทน้ำนี่ก่อน
แม่คนหน้ามาเลย
เฟดดี้อยากกินนมแน่ กินนมน้ำปังแน่
ขนมปังโอ้
ฝรั่งเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าเราไม่ได้กินอะไรนะเขาหวงนั่นเราน่ะ
ไข่
เออใช่
หมากฝรั่งน่ะ
เออ
อันนี้ของหน้าละเก
โอ้ของน้าแมวแล้วเจ๊
หนูตักเข่าเอา
เซดี้มาแก้ได้ไงอ่ะ
ของแม่แจ๋น
เออ เออมาเอามาเร็วๆหวง
เอาให้น้าแมวซะ
ของฉันต้องแกฉันจ่ายตังค์แกแล้ว
หมากฝรั่งยังไม่ให้เขากินเนาะ
เออ
น้องก็ทำดิ
อ้าว
มึงอะไรนะ
ของน้าแมวหวงก็ช่างมันดีกว่าล่ะ
หยอกไม่ได้เลยเลย
หมากฝรั่งก็ไม่ให้เขา
แม่
สุดยอด
กินเนาะ
เจ้าของเขาเท่
เลย
ขอน้ำตรงนี้น่ะ
อืม อยากส่งไปเรียนแต่เว้ยโรงเรียนนี่ เรียนแล้วเก่งมากอ่ะ
เป็นรอยใครอ่ะ อันนี้กินข้าวดิไม่กินเหรอ
พี่โน้ตคิ้วเข่า
นี่ฟันวิท
เรียกลุงแกกินข้าวดังปลาย
เออเฮ้ย
มาลุงกินข้าว
มา ป้ากำลังกินจุ้ยจุ้ยจุ้ย
กินข้าวนอกบ้าน
แมวนั่งนะ
เฮ้ยบรรยากาศดีนะ
ดีแล้ว
แต่กูเหนื่อยอยู่กินไม่ลงเลย เดินขึ้นเขาโคตรเหนื่อยอ่ะ
ไหนไหนไอ้ที่ปิดของเขาแล้วลูก
เนี่ย
ใครเอาเส้น
เอาเจ้านมเห็น
อ๋อจะเอาในอ่ะลูกเหรอเอาใกล้ใน
เอารีบกินรีบกินจะได้กลับบ้าน <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็กลับ
ใช่
เอาพี่
หนูจะประกบกัน
ปากเขาไม่เคี้ยวกินน้ำเขียว
ดู
อุตส่าห์ตื่นหนึ่งขันยาวแต่ตี 3น่ะ
แค่นั้นนะ
เออเนี่ยไก่ทอดเจนเอามาตั้งสองถุงไก่ทอดน่ะ
ใช่
มีอันนั้นด้วยนะมีอันที่แบบไม่เป็น
เพื่อทริปนี้ใช่ไหมแมวแต่แม่ใกล้ๆเลยเจ๊
กระดูกไก่
มานั่งไก่ด้วยล่ะ พากันกินข้าวเหนียวดีกว่านะ
มึงจะกินไข่คนเดียวนี่เจน
เป็นยังไงไข่มัน
เนาะบอกแล้วไข่ต้มตั้งแต่คืนเนี่ย
<laughs> บูดแล้ววะ
จักล่างละ
อันนู้นพี่ก่อนค่ะ
ไม่น่าอร่อยเนาะ
กินข้าวเหนียวแมว
อร่อยอยู่เลย
อะไร
อ่ะกินข้าวเหนียวเลยครับ
เขาอยากกินแซนด์วิชเขาเป็นลูกฝรั่ง
<laughs>
ก็หมูทอด
เอาก็ลูกฝรั่งจริงๆเนาะ
ตักเลยเปลี่ยนเลย
เฮ้ยกินแล้วใครทิ้ง
นาง
เอานมไหมล่ะน่าเอานมมาตั้งแต่ดี
ไหน มันไม่ได้จ้อดอกแมวไม่มีมีด
นี่ไงมีดก็มีดหาเฮ็ดฉันเนี่ย ยอดเลย
ขึ้นไปได้
ขึ้นไปได้แต่มันมีทางเนาะ ข้างล่างเป็นเฮ็ดอะไรพี่ทายที่พี่ถามลุงแกน่ะ
ขอให้มึงนี่แหละ
อร่อยมากปะ
แต่ว่ามันเยอะนะ
ก็ไปหาทางนั้นกัน
เอ้ยโอ้แล้วเองจะรู้นี่
ก็บอกไปเลย ถึงไปแล้วเสือป่านั่นแหละป่าเฮ็ด
โบ
ประมาณ5 โล
โบดูทางเถอะ
5 โลก็ไม่ไกลดอก
โอ้ย5 โลก็ครึ่งวันเหลือกว่า
บ้า
ดูทางดู
เพื่อหาเห็ด
มาแล้วก็ไปซะ
แม่มากินด้วย
เดี๋ยว
เพื่อหาเห็ดอันนี้นะ
เหนื่อย แม่มึงว่าเฮ็ดละโงกโลเท่าไหร่ วันนั้นไปซื้อกันโล600น่ะ
เนี่ย
เออ
ก็มาหาตรงนี้ไปขายใช่ไหมเอาขวดอยู่ตรง แต่มันงอกมันเห็นง่ายแต่ว่า
ไม่ซ้ำหัว
เดี๋ยวไม่ทับซักเลยนะตรงนั้นน่ะน่ะ
ซักแล้ว
นั่งปลาไหล
เป็นลิง
กินข้าวเจ้าดีกว่า
พ่อใหญ่
นั่งลงค่ะ
พ่อใหญ่อันเดอร์เอ้ย
อ๋อ
ใส่กางเกงล่อหล่อเฮ้ยวันเนี้ย
เอาข้าวไหม
ผมซื้อ
นี่
ใช่ค่ะ
พี่จ๊ะ
กินข้าวเจ้าดีกว่า
แม่วุ้ยถุงเข่า
แล้วค่ะ
<laughs> แม่
มากินได้ดับมือมาถ่ายอยู่
นานมากเลยไม่ได้กินแบบนี้
เอาหนังจะเอาไปลงเออ
มาเร็วๆนาง
ฮะ
ไทยทำไมเราเหยียบเป็นงั้นวะ
เดี๋ยว
ไหน
เหยียบก้อนหินเหรอ
ก้อนหิน
เดี๋ยวก่อนหิน
พี่โน้นี่หาแต่ทางจะเข็นเด้ตาดีแต่
ตั้งกันน่าจะแบกกันแล้วจะเปลี่ยนยางอะไร
<laughs> ให้พี่โน้แบกลงเขา
แบกใต้คอนจะเปลี่ยนยางอะไรวะ
แบกช้างอะไรลงเขา
ดิ
ไปเปลี่ยนช้าง
เรียบแล้ว เดี๋ยวจีตักน้ำให้น้าหน่อยได้ไหม
น้ำข้างหลังตักเลยแก้วอ่ะแม่ถือให้แล้ว
มีเอาเทยังเอาน้ำเทยัง
ไม่ยากใช่หรอก
อุ้ยใช้ได้ง่ายใช้ง่ายเถอะวะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่ได้กินแบบนี้นานมากอ่ะ
ยอดเลยเนาะ
มันเดียว
ใครห่อน้ำพริกอร่อยยอดน้ำพริกที่มึงห่อมานั่นแหละ ที่ว่ามึงไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช่นะ
แจนละปาน
ให้นะแจ๊ด
เป็นไงใช้ได้ด้วยอ่ะ
เอาลูกมาแซนด์วิชหนู
จับเบอร์
สุดยอดเลย
แซนด์วิชหนูค่ะ
ไม่กินเยอะแมว
เอ้า มึงก็กิน
นะก้อน
เดี๋ยวให้ครบก่อน
ก็ไหลเนี่ยค่ะ